สวัสดีครับทุกคนวันนี้กินเที่ยวกับน้าอั๋นนะครับ มาที่วัดบางกุ้งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อนิลมณี รุกขชาติมรดกของแผ่นดิน ก็มีต้นไม้ สี่ต้นคือต้นโพต้นไทรต้นกลาง ต้นไกรนะครับ อายุกว่า200 ปีนะครับที่ตำบลบางกุ้ง มีความสูงทั้งหมดก็ 25 เมตรนะครับ เป็นต้นไม้มหัศจรรย์ ที่สามารถเติบโตร่วมกับ ปกคลุม รัดล้อมโบสถ์เก่าของวัดบางกุ้งนะครับ ให้ดำรงอยู่อย่างเหลือเชื่อนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาขอพร หลวงพ่อนิลมณีนะครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ คนต่อคิว เพื่อเข้าไปในพระอุโบสถนะครับกราบไหว้หลวงพ่อนิลมณีนะครับ ตอนนี้ก็ตี 2ตี 3แล้วนะครับ ก็ รอกันยาวๆเลยนะฮะคนเยอะมากครับคิวยาวมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ ทางด้านนี้นะครับ เราก็มากราบ ขอพรนะครับ ปรมาครูแพทย์หมอชีวกกุมารพัฒน์นะครับ ก็มาขอพรที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆวัดกันต่อเลยครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ กลางดึกแล้วนะครับ
ไฟหน้าไฟท้ายก่อนเลย
นี่เป็นแม่นางไม้มณฑาทิพย์นะครับ จันเจ้า มาขอพรได้นะครับ นี่จะอยู่ด้านไหนนะครับ อยู่ ต่อคิวเพื่อเข้าไหว้ หลวงพ่อพุทธ นิลมณีนะครับ คิวยาวมากเลยครับ ขนาดตี 3เกือบตี 4แล้วครับตอนนี้ ดูครับ จะมืดหน่อยนะครับ ตรงนี้มองไม่เห็นนะต้องมาอย่างนี้ <laughs> นี่นะฮะ ก็มาขอโชคขอลาภขอพร นะครับ ทางนี้ได้ครับ โอ้คิวยาวมากเลยครับดูครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับมืด ยาวไปถึงข้างหลังโบสถ์นู่นเลยนะ โอ้ นี่ตี 4กว่าแล้วนะฮะร้านค้ายังขายกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับร้านค้าหน้าวัดนะ ครับเดี๋ยวก็ ใครที่เข้าไปไหว้มาแล้วเสี่ยงโชคมานะครับ ก็มาเสี่ยงโชคข้างนอกนะครับได้เลขได้อะไร กันมา
พี่ก็ออกมาเด็กหรือพี่จะไหว้อะ ใช่ไหม
โอ้ใกล้แล้วครับ รอ เกือบ6 โมงเช้าจะได้เข้า ไหว้ที่ในโบสถ์นะครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืน
ดูนะ
เขาแล้วยังอ้อม
ใกล้แล้วครับใกล้จะได้เข้าโบสถ์แล้วรอตั้งแต่ นู่นแล้วครับมาถึงตี 2กว่าจนยัน6 โมงเช้าแล้วครับ
เป็นคือ
คนเยอะมากเลยครับ
เป็นคือข่อยคำนวณไว้อีหลี6 โมงเช้าเป๊ะเลย
โอ้ดูรากไม้ครับภายในโบสถ์เนี่ยทะลุขึ้นมาครับเป็นรากไม้ อันนี้ก็ซ่อม แซมบูรณะไปแล้วนะ โบสถ์นะครับ หลวงพ่อนิลมณีนะครับ เราเตรียมไปปิดทองครับ นี่ทำค่าน้ำค่าไฟ โอ้ เราก็รอจนถึงมาปิดทอง หลวงพ่อนิลมณีกันได้นะครับ6 โมงเช้าพอดีนะครับ ดูคนรอคิวนะครับ คนรอคิวเยอะมากเลยครับ ปิดทองข้าง เดี๋ยวเราลงไปครับปิดทองเสร็จแล้ว สาธุ สุขภาพแข็งแรงหมดหนี้หมดสินเลยครับ มีน้ำมนต์ด้วยปะพรมน้ำมนต์ไง เรามาเสี่ยงเซียมซีกันครับ ได้เลข เลข 4แล้ว 4ก็
อีกจักโตก็ได้
อีกสักตัวนะอีกสักตัวนึง 4 2ตัวแล้ว
14
14
4 414
โอ้ยคนรอเยอะเลยครับข้างนอก
ไม่อยากจะบอกว่าหนูขโมยเข้าไปไหว้
สว่างพอดีครับ เอาละครับทุกคนเนาะเราก็เข้าไปปิดทอง หลวงพ่อนิลมณีในพระอุโบสถมาแล้วครับ ออกมาแล้วก็มาเดินวน รอบโบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ3รอบนะครับ กินเที่ยวกับน้าอั๋นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ